ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร ตั้งอยู่เลขที่ สี่ศูนย์ห้า หมู่ สิบเอ็ด ตำบลหนองปริง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร บนเนื้อที่ เก้า ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบ ตารางวา ปัจจุบันบริหารงานโดยผู้อำนวยการประภารติยาธานิตะ มีการนำองค์กรด้วยวิสัยทัศน์เด็กพิการได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงมีคุณภาพด้วยวิถีพอเพียง ภายใต้ความปลอดภัย โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ปรัชญาเปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง อัตลักษณ์รู้หน้าที่มีความพอเพียง เอกลักษณ์บรรยากาศน่าอยู่ คุณครูเข้มแข็ง แหล่งเรียนรู้ครบครัน เพื่อรองรับการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการให้มีคุณภาพ มีมาตรฐานด้านโครงสร้างพื้นฐาน และมาตรฐานทางวิชาการ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการศึกษา บำบัด ฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการทุกประเภท ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างพอเพียง พึ่งพาตนเองได้ มีบทบาทหน้าที่ในการจัดการศึกษา ตั้งแต่แรกเกิดหรือแรกพบความพิการ โดยใช้หลักสูตรสถานศึกษา การให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม Early Intervention อี ไอ โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ครูนักศึกษาวิชาชีพ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันวางแผน ฟื้นฟูและส่งเสริมศักยภาพนักเรียน โดยเริ่มจากการประเมินความสามารถพื้นฐาน วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำมาจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร มีนักเรียนมารับบริการจำนวน สามร้อยยี่สิบเก้า คน โดยแบ่งนักเรียนตามประเภทความพิการ เก้า ประเภท ดังนี้ บกพร่องทางการเห็น เจ็ด คน บกพร่องทางการได้ยิน เก้า คน บกพร่องทางสติปัญญา หนึ่งร้อยสี่ คน บกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ หกสิบเจ็ด คน บกพร่องทางการเรียนรู้ สาม คน บกพร่องทางการพูดและภาษา สอง คน บกพร่องทางพฤติกรรมหรืออารมณ์ สอง คน ออทิสติก หกสิบเจ็ด คน และพิการซ้อน เจ็ดสิบเอ็ด คน การพัฒนารูปแบบการจัดการศึกษาให้กับนักเรียนพิการในจังหวัดกำแพงเพชร ดังนี้ รูปแบบที่หนึ่ง แบบไปกลับในศูนย์การศึกษาพิเศษ แบ่งเป็น สาม แผนกห้องเรียน ได้แก่ แผนกห้องเรียนบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา จัดการเรียนการสอนตามลำดับขั้นพัฒนาการ มีการใช้เทคนิคการสอนต่างๆ ที่มีความเหมาะสมกับนักเรียน เช่น เทคนิคการกระตุ้นเตือน Prompting เทคนิคการวิเคราะห์งาน Task Analysis หลัก สาม อาร์ และยังมีการใช้ระบบกล่องงาน Workbox System มีแนวคิดมาจากการนำรูปภาพ หรือสัญลักษณ์เข้ามาแทนที่การสื่อสาร เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพผ่านการมอง Visual Strategy แผนกห้องเรียนบุคคลออทิสติก มีการจัดการเรียนการสอนภายใต้กรอบอ้างอิงทางกิจกรรมบำบัด การบูรณาการประสาทความรู้สึก Sensory Integration ผ่านการทำกิจกรรมที่มีขั้นตอน ส่งเสริมให้นักเรียนเคลื่อนไหวอย่างมีจุดมุ่งหมาย ลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ เพื่อให้ผู้เรียนมีความพร้อมต่อการเรียนรู้ และสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แผนกห้องเรียนบกพร่องทางด้านร่างกาย หรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ มีการจัดการศึกษาแบบบูรณาการ โดยการนำศาสตร์ความรู้ด้านต่างๆมาพัฒนา ฟื้นฟูนักเรียน โดยมีนักกายภาพบำบัด แพทย์แผนไทย เข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบกิจกรรม การเรียนการสอน และสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับนักเรียน เช่น การกระตุ้นพัฒนาการ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การฝึกการทรงตัว การใช้สมุนไพรไทย และยังมีการส่งเสริมการเตรียมความพร้อมทางวิชาการโดยได้จัดกิจกรรมประจำวันในศูนย์การศึกษาพิเศษ เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นพัฒนาการด้านต่างๆของผู้เรียน ประกอบด้วย หนึ่ง กิจกรรมไตรรงค์ส่งเสริมการเคารพชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง กิจกรรมเรียนยิม เป็นการฝึกบริหารสมองในยามเช้า เพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินกิจกรรมต่อไป สาม กิจกรรมนันทนาการ เป็นกิจกรรมที่หลากหลาย ส่งเสริมการเคลื่อนไหวและความเป็นไทยให้กับนักเรียน ประกอบด้วย กิจกรรมเกม การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การละเล่นของไทย และการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ สี่ กิจกรรม ห้าวัน ห้า กิจกรรมหนูทำได้ ประกอบด้วย กิจกรรมดนตรีสุขสันต์ กิจกรรมงานประดิษฐ์ของหนู กิจกรรมหนูน้อยนักคิดวิทยาศาสตร์ กิจกรรมศิลปะสร้างสุข กิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ใส่ใจแหล่งเรียนรู้ ห้า การจัดการเรียนการสอนตามแผนกห้องเรียน ในภาคบ่าย ได้จัดกิจกรรมเสริมทักษะและเสริมประสบการณ์ เพื่อบำบัด ฟื้นฟูส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียนทุกด้าน ได้แก่ กิจกรรมอาชาบำบัด กิจกรรมทาราบำบัด กิจกรรมเกษตรชีววิถี กิจกรรมฝึกพูด กิจกรรมดนตรีบำบัด กิจกรรมกีฬาและการเคลื่อนไหว กิจกรรมแพทย์แผนไทย กิจกรรมทอผ้าซาโอริ กิจกรรมร้านกาแฟบ้านแสงตะวัน กิจกรรมคอมพิวเตอร์ กิจกรรมบูรณาการประสาทความรู้สึก Multi Sensory Room และกิจกรรมเทคนิคการกระตุ้นทางประสาทวิทยา Neurofeedback และยังมีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญภายในศูนย์ คือ ห้องเรียนอารยเกษตร โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง นอกจากนั้นยังมีการกระจายโอกาสการเข้ารับบริการของเด็กนักเรียนและผู้ปกครอง โดยศูนย์การศึกษาพิเศษได้จัดตั้งหน่วยบริการประจำอำเภอจำนวน สิบ หน่วยบริการประกอบด้วย หน่วยบริการขานุวรรักษบุรี หน่วยบริการปางศิลาทอง หน่วยบริการคลองลาน หน่วยบริการบึงสามัคคี หน่วยบริการคลองขลุง หน่วยบริการทรายทองวัฒนา หน่วยบริการไทรงาม หน่วยบริการลานกระบือ หน่วยบริการพรานกระต่าย หน่วยบริการโกสัมพีนคร และอีกหนึ่งเขตพื้นที่การให้บริการอำเภอเมือง รูปแบบที่สอง เด็กพิการตามบ้านที่มีลักษณะและระดับความพิการรุนแรงไม่สามารถเดินทางมารับบริการที่ศูนย์หรือที่หน่วยบริการได้ มีการจัดให้บริการตามโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู จัดการศึกษาที่หลากหลาย เหมาะสมกับบริบท ความต้องการจำเป็น ศักยภาพของผู้เรียน ผู้ปกครอง และสิ่งแวดล้อมของแต่ละครอบครัว รูปแบบที่ สาม การจัดการศึกษาเรียนรวม มีการจัดตั้งห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก จำนวน สอง โรงเรียน และให้การส่งเสริม สนับสนุนการศึกษาสำหรับผู้เรียนพิการที่สามารถเข้าไปเรียนในโรงเรียนปกติได้ รูปแบบที่ สี่ พัฒนาการศึกษาแนว Education สี่จุดศูนย์ ผ่านโครงการ ระบบสื่อสาระออนไลน์ มีการผลิตสื่อการศึกษาด้านคนพิการ โฮมโปรแกรม และระบบการค้นหานำทาง การลงพื้นที่เชิงรุก รูปแบบที่ ห้า โครงการความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จัดโครงการความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนพิการ ระดับการศึกษาภาคบังคับ ในรูปแบบห้องเรียนสาขาจังหวัดกำแพงเพชร ปัจจุบันมีห้องเรียนสาขา โรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ แผนกบกพร่องทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ รูปแบบที่ หก โครงการศูนย์การเรียนเด็กในโรงพยาบาล ดำเนินการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก ให้บริการทางด้านการศึกษาแก่เด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาล ณ โรงพยาบาลกำแพงเพชร แผนกกุมารเวชกรรม รูปแบบที่ เจ็ด การจัดการเรียนการสอนวิถีใหม่ New Normal สร้างแพลตฟอร์ม เผยแพร่สื่อการเรียนการสอนออนไลน์และออฟไลน์ รูปแบบ Lesson at Home บทเรียนที่บ้านของลูก มีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์ผ่านการปฏิบัติในรูปแบบที่หลากหลาย จัดทำคลิปวิดีโอการสอน ผ่านการฝัง คิว อาร์ Code เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ปกครองฝึกย้อนหลัง โดยการนำนวัตกรรม เอส เอ พี Special เอ อาร์ Passport จากครูสู่ห้องเรียน เปลี่ยนผ่านไปถึงบ้านและออนไลน์ ผลการจัดการศึกษาของสถานศึกษา การเข้ารับบริการฟื้นฟูสมรรถภาพของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนสามารถช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน มีความพร้อมในการเรียนรู้ที่ดี และมีพัฒนาการที่สูงขึ้นอย่างรอบด้าน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาที่ใช้กระบวนการบริหารจัดการที่ชัดเจน โดยใช้หลัก สปาย Model S Situation Analysis การวิเคราะห์ P Plan วางแผน ใช้เทคนิค เอ ไอ ซี ร่วมกับการวิเคราะห์ SWOT I Implementation ดำเนินงาน ด้วยหลักการบริหาร สี่ เอ็ม Man Material Money และ Management และ E Evaluation ประเมินผล และใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ยึดหลักการร่วมคิด ร่วมทำ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล ดังนี้ หนึ่ง รางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระดับดีเด่น จากการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีมาตรฐาน สอง รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย สาม ปีติดต่อกัน เป็นสถานศึกษาต้นแบบในการสร้างจิตสำนึก และมุ่งสร้างวัฒนธรรม ความปลอดภัยให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านการเผยแพร่ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการการป้องกันด้านความปลอดภัย สุขภาวะอนามัย และสิ่งแวดล้อมการทำงาน ให้แก่นักเรียน ครู บุคลากรภายในสถานศึกษา สาม รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ สาม ดาว เป็นสถานศึกษาที่ยกระดับคุณธรรม จริยธรรม ต่อยอดให้ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียน มีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติตนบนพื้นฐานคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษาที่ว่า วินัยดี มีความรับผิดชอบ อยู่อย่างพอเพียง สี่ เป็นสถานศึกษาที่ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และการประกันคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ให้เป็นสถานศึกษาที่มีความโดดเด่น ในการประกันคุณภาพสถานศึกษาที่จะเกิดประโยชน์ มีแนวปฏิบัติที่ดี ในการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศ จากการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร มีการบริหารจัดการที่ชัดเจน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ